พี่องเนะยังบวเก็บอยู่จนไปได้แกงกุนได้จกมือแลวนี่โรบริเวณซ้านี่บริเวณมือนี่ได้นี่แต่ว่าซื้อทุกจักบวนี่นะแก้วแตกยังบวเก็บให้ดูเลยนะเสียเพียชอยู่น้องเลยหน่อยขมือข่านถึงที่ขวานี่หิดแห้งละหนพันมันเท่าสิพันป่บโลี่เี่ยพัดกันเนาะยางละสิบเนาะ อยานนียนี่โอเคเกี่ยงานเายอันนี้ปะเออเป็นหาระเถิดเนาะอเป็นพัวนี่คืนกันเนาะโอเคเนาะทางนั้นก็ ลงเสาแล้วพอดีทางนี้ก็ยกเสาพอดีมวยเพิ่นลงแล้วแล้วเสานี้บ่ให้เพิ่นบ่ยกให้บ่เนาะว่ามีจักมง150โลนี่นี่เนาะนักเติบไดหรือว่ามง100หรือว่า130นี่ยัฮอดอยู่เนาะถาม3คนสูแฮ่เติบ ไม่ใย่ว่เผื่อแข็งเนาะนยตนุ่มมาวดโอ้ยว่าชุบเลยเนาะสุเลยคนนมาชุบกันโอ้เหงือแล้วคืออันนี้ยังคิ่ได้ตัดหัวหนอนอยู่ได้หนอนพี้องหนอนชิ่าคือสูงแท้สินะ่าเขาสั่งตะกี้นยคิดว่ามันเป็น่มาจะมาหนวดเะ แย่ดอกตัวนี้มันมันได้ดอกเพราะว่าส่วน์ลายกต่เห็ดมันเงี้วมันสั่นเพิ่นกระทุบออกเสินะแต่มันเงี้วเกินไปเพิ่นกระทุบอ่าเขากะโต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 เรานี่มันบกพิตเรานี่ยนะอ่าเพราะว่าเข้าให้ได้สูงอ่าตั้งตั้มตัวนี้อ่าตื้นเนาไปคือคือในกรณีอันนี้นั่นอันนี้เขาก็คุดลงไปเลิกแล้วสินะบัตนี้เนี้ยคาดคุดลงไปเลิกอีกบัดรก็เลยเอาเห็ดอะไรก็ได้เนาะเพราะว่า

nó <cin stereotype> uh, uh, thoi con đấy bà ta nó no. uh, phải cần dù coi này okay. à men sao này cô vào đấy rồi chết bà này ờ ติดตั้งวันนี้เลยว่านี่ยว่าคือเห็นนั่นชื่อไซที่อย่างไรสุดอกอื่นมันเศ้าเนาะเออมันสวยแหละเชียงรถเพิ่นว่ายกเรือหาคนบ่อ่ายันว่ารถเพิ่นเลยถามเพิ่นว่าต้นหนึ่งแสนหาวฉันถามว่าเพิ่นยกนะโอ้นเอาเช้าสาวเพิ่นต้นละแสนเออ คนยกดูพี่น้องเนาะแตาว่าคืนหนาวอันว่าแต่คืนเสาร์หน่าหญ่นั่นแต่ว่าเอาหาพีหาน้องเขาก็คิดไรใช่ว่าเป็ดประมาณชองโตนะอ่าเป็ดประมาณชองโตอ่ามีมันต้องมีมีเหล้ามีเบียร์แน่บ้านเฮามันคือหาพีหาน้องเด้อหาลุลกับบุคือเด้อ่าแต่บอตาก็เลยว่าเอารถยกต้อนเล่อนบอตาเน่ะเพราะว่า พี <c ười> ่น้องกะมีอยู่นะมันกับโบราณบันไดพี่น้องเนาะเพราะว่าฮะโอ้ยพี่น้อเพราะว่าเอาเบอร์ต่างกันอย่างนี้รถเป็นยไงเห็นรถแล้วคนเผาเผาปนี้กับหาพี่น้องว่าบัดมีคนเชียงแม่สันท่วงนันตัวสาวเพื่อนบัวตามใหญ่พี่น้องเนาะหน้าสิบแปดหน้าสิบแปดบาทเงาสามเมตร ห้าส oh, so uh, like, ิบน uh ักเลยอันนี้สามเมตรเท่าไรก่อนนี่สามเมตรห้าสิบเอาเลยแสดงว่าสาเฮือนโมาตอร์สี่เมตรห้าสิบนหละสี่เมตรอันนี้ตัวเสาเฮือนนะเนาะอตไง ทั้งสามเป็นฐานแต่ตาหมอนมาอยู่นะจังใดก็ขอกาลทักษิณจะายดีเนาะทั้งแต่เม่ิโลกเอฟซีกันเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเลยบอยอยู่ทางฝั่งเราฝั่งไทยดีกว่าทางต่างประเทศน้ำเนาะพี่น้องเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองของบอทาบันเทาคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ มัน๋ยวเรือสตานเยอพี่แ้องเลยสร้างนกับมอต่ว่าพากันมาแม่นแม่นลยจุลินล่ะแม่นตลอดว่ะสรุปสร้างรอบนี้นี่แม่น2คนนี้นะบัดเนาะคือคือสิบริสับไปบลับมาแล้วบัดเนี้ย อ่ม uh. ันไปข่าโรงงานนนีฮะเขาโรงงนตไเอไได้ได uh ้จากมือลละฮะโอ้สามมือเลยพ่อสี huh? ่มือเละเป็นวาวของงานหละอันมือองานคนปูนเฮาไปเอาลายนี่โรงงานคนวะโอ้เนาะมันก็บอกมันแล้วบอกแล้วผิดสาโรงงานเออย่าได้เมียอยู่โรงงานอยู่ด้วยสบายมือคได้งงานอ่ จ,จ,จหนหลายูยงานตัดยิบััแหทงนี้แต่ผูหยิย่งแหละอ่ะชาช่มีโยพี่้องโมนักก็ไปมือเดียวหรือ่ามือเดียวคนเดียวมือเดียวกล้าช่วยต้เป็นแคนยืนเด้ยืนไดเก็ะย,<า>ย,ยืนแล้วอุ้งแล้วบัดเท่าน,นี้ดีกับบัดยามเายิบในยิบแล้ว ว่าอยู่งานกล้องกับยืนมัดมือกันองานกล้องกันว่าถือโบกเป็นสร้างแล้วนี่เถื่ัดนี่เออเออเป็นไงเอ็งครับซ่าดกันเดียวเพราะว่าเรามีเพิ่นกับไปเห็นงานกล้องนั่นโอ้ยดีแท่งง่ายเรื่องเราอยืนเด้งเอายืนเอาได้ไปไปนั่งเนาะอ่ะพี่น้องเนาะพากันไปหามเสาอีกคนเดิมบัตรนี่ซ่างมันหน่อยหามซอยกันพี่น้องเลย 不不我不不，你。<分> 嗯，免得痛病。 bẹp xả ta vào nó má bẹp tư đâu ná hư bây má làm hết to đấy đâu vậy chú tô con

ไปหยิบเงินมันมาโขเงินมาห่อยอยังเลยช่วงนี้ยังมีมิตรสี่บลายครับขับสายทุที่ตุเด,ดนได้เงินในบัญชีเบดดิวัมีดอกาม่มีที่บ,บัญชีมันบ่เอ้าเห็นบอกเขาเจ้ากำลังโพสท์ฮือฮากันอยู่ขับสายแล้วเงินในบัญชีออกคือเมื่อเช้านี่แกสีออกกันเอยู่วัมีเงินใส่นละมันอ๋อ ็ดแก้วปวดยาโต๊ะแตกพี่น้องเนาะยังบวก,ก็บอยู่จนกระแดงแก้งกูนได้จากมือเลยนี่โอ้บริมเวณเศร้านี่บริมเวณมือนี่ได้นีแต่แต่วานซื้อน,นีอนะ่ผู้จัเบริษัทน่ะแก้วแตกยังบวก,ก็บให้ลูกเลยโอ้ยเนาะโอ้เสียเพียร์ะอยู่พี่น้องเลยหน่อยคขมืดคาดทึมกระทิบย์คำว่านี่บดแห้งละ

ง,ยงยวยงวยโตงวยตังเอาแหละตีจ่ายเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวนี้ชวนลายมักไงาลายเลยง้องสาวเพื่อนญ่กับบุญมีจ่ายปลอดภัยปีนรถบุญมีจวันนี้จ,จิ๋วเลยตั้งขึ้นไปแล้วครับซิกมันเดึงเทียงกนใส่แล้วเลยอย่าแต่บาดมันงุยอ,ยลอยเลยน,ะนี่เอากระคักได้เอาก็ได้ ai đâu bị bị tăng vô này, ô tô là lắm, mày nhắm anh em, mi lại, em leo xà xà mi lại này oh, áo, Mới lại. Mới lại. Mới lại là, nó, thường mi lại, ngân mi nổi bà, <laughs> tổ lâm ba, tổ ba lại này chỉ ngân xoay mày hả? อล่างมือก่อนแม่นแม่นด้านนี้คือว่ามีดอกในบ้านนะอ๋องานดอกพี่้องเม่นแด้วป้าบม่ได้เลยว่าสะบายดีกล่ะบายดีโมเมนต์ผู้นี้นีเนาะเฉพาดอกนี่ผู้ไอ้เพื่อนว่าเป็นเจ้าเจ้าไนุ้ดินสิบพันมันเผา สิพันบ่อืมสลีอช่ป่ะพันด้วยกันเนาะเออออ่ะเายางละซีฟเนาะอ่าโอเคเกี้ยงก็หวานแต่นะเกลี้ยงนี่เอาเกลี้ยงบวานเหาเลยเอออันนี้ได้ซิบกันบ่อ่าเอาเนาะเต๋อเบิร์เป็นหาซีฟเลยใช่ระเทิดเนาะพอเป็นพุ่นี่ก็คือกันเอาเนาะอืม เบิ่งกํลังสบายมีให้เพิ่งดูกระเป๋เนาะขอเมียได้พอดีหกสิพพันมาเลยนอยเนีเอาละเป็นคืออ้ยู่บ้านี่่งนาเนอะที่ข้าไปพายบนดองเนาะเออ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 ม่เฉยต้องอนบัดทวาเม่เคยมาขายแล้วปาไหนแล้วยาเรบอกเมื่อเลยนะกลับบ้านแล้วเออเมื่อเวียงเลยเออ ผู้เพิ่นขึ้นไปอยู่เซโปนอะไรเนี่ยน้องตายหลานะออืเซโปนออืจังว่าเพิ่อนขึ้นไปอยู่ตรงกันหมู่บ้านจ้ะโอ้ตองเสลาไปอยู่ไปขับรถโดยโดยพราะผู้ผู้เห็นเรามาเนาะว่าเดี๋ยวเป็นแม่ครัวโอ้เราเราเราเห็ดกินเก่งเนาะแล้วเพิ่นก็ชวนคอยขึ้นไปย่กขวดยากต้องควบคัวเขาแม่เพิ่นน่งอือก็คือเจ้าพี่น้องเดียวกับเพิ่นเนาะ น้องชายเลย่เออบอว่าเรามาขายเราเอาคักทำไงเราเอาโอเคจะนไปยืนล้มกันนี่มบเือยของข้าขขายล้มโดนไ่ได้เลโดยโดยฮะอ่าตันะว่ะนี่ชื่อซอยเพิ่น Cái xoài cái xư đọc là xư nắng kín nè <laughs> phá này là luôn Đã thủy đình Đâu chắc không con Nó, nay, nay cái nhay อันน่าจะดีมันมันแบบเป็นเป็นเเเนาะแขกเนาะแขโอเป็นต้นเหรอเออเป็นต้นือว่าเป็นเอคุนจะเอ้ามีบ้งเอ้ามีน่าจเนาะเออจไนไม้แล้วมาขูกไว้แขกอยู่่คุเนาะไม่นเท่าไหร่กแล้วเออตัว่ารุ่นแบบนี้ม่เลยบนี้วะทำนี่ทำนี่กเ แลเท่งขอางก็เที่ยงหางก็เที่ยง่้ำเทียงก่อนเพียกนะกูเคยเห็นอยู่นเลือกเลยด้มดูาคุณกุ้นว่าเคยเห็นอยู่ดวไาร่ะดแล้วแต่เคเห็นอยู่เพียกนะเพราะว่าเคยซื้อให้ยู Sợ ta đang nên thắp ta môn hoặc là hiệu ra. Tao mất được chạy qua hiệu lèo. Tao bao bọn. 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 Tao บึงบึ ừ, ้งเงินลงมือไปหาองม่อกาบัตรแน่เพียแลวบัตรเอออันคือเ้านิ่งเสียงนิ่นิ่งนิ่งนิเพลี่ยมนี้นิ่งเพื่อเลี่ยมนวนี่เนาะทำเลี่ยมตัวนี้ได้แล้วหมเนอะนั่งตัวนี้นาะ

มีแต no <si no. ่ว่าเออใช่เล no ็กกระปูอย่างแน่อย่างแน่กใส่ล้วได้บัดเออเอาเห็ดอันโค้งอย่างมันเรียบร้อยกับลายสังกะสีบัดอันไหนเนาะโอ้ยไม่แดดไม่แดดหุบแต่ว่า น้ำยาทางในบ่แล้วจ้ะแห้งกระแดงบ่แล้วอ่าเอาพี่น้องเอ้ยได้ก็คือสิได้ขอโตจบคลิปก่อนแต่ละคลิปก็บ่มีหยงหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าอัปเดตแต่ละขั้นตอนแต่ละระยะให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งนํากันหั่นนะอ่าเ็แล้วนี่ก็คือสิได้พากันกลับมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่โอเคพี่น้องสดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย